ถ้าหากจะพูดถึงสัตว์โบราณที่มันได้ครองโลกมากว่าหลายสิบล้านปีที่แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะมีภาพของไดโนเสาร์ขึ้นมาในหัวเต็มเลยเป็นสิ่งแรกใช่ไหมครับ แล้วก็คิดว่าขอบคุณพระเจ้าดีใจที่มันได้สูญพันธุ์ไปแล้วเพราะไม่งั้นแล้วก็เราปัจจุบันนี้นะครับก็คงไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไง แต่รู้หรือไม่ครับว่านอกจากไดโนเสาร์ที่มันน่ากลัวแล้วเนี่ยโลกโบราณของเรานะครับก็ยังมีอีกหลากหลายสัตว์ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันครับ ซึ่งบางชนิดเนี่ยก็อาจจะฆ่าไดโนเสาร์ได้ทั้งเป็นเลยนะ ดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่าสัตว์เหล่านั้นมีอะไรกันบ้าง และมันจะทำให้เพื่อนๆได้ขนลุกขนพองกันขนาดไหนครับ กับสัตว์สี่ตัวในวันนี้ครับ ตัวแรก Titano Boa ที่ถ้าใครเป็นคนกลัวงูนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะเป็นฝันร้ายของเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้างู Titano Boa นี่นะครับ มันเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งแต่เคยมีการค้นพบมาเลย ด้วยขนาดตัวที่ยาวประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เมตรนะครับ คือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็ประมาณรถทัวร์หนึ่งคันนะฮะ ซึ่งมันก็มีเรื่องตลกเล็กๆน้อยๆในตอนที่เขาได้ไปค้นพบซากกระดูกของเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้นะครับ คือเขาว่ากันว่าไอตอนที่เขาไปเจอกระดูกยาวๆของมันเนี่ย นักโบราณคดีนะครับคิดว่ามันคืองูอนาคอนดาหลายๆตัวฮะที่มาต่อตัวกันอยู่ แต่ถ้าว่าพอสืบไปสืบมาดูเนี่ยกระดูกของมันนะครับกลับมีขนาดที่ใหญ่บักเอกมากกว่าอนาคอนดานะครับ ที่ถึงแม้จะเอาซากกระดูกไปเทียบกับน้องอนาคอนดาตัวที่เคยใหญ่ที่สุดนะครับ มันก็ไม่เคยมีตัวไหนเลยที่ใหญ่เท่านี้มาก่อน มันก็เลยได้ทำให้นักโบราณคดีต่างๆ ต้องตีความสืบไปว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นสัตว์ชนิดใดกันหนอ ปรากฏเขาไปพบว่าไอสัตว์ชนิดนี้นะครับมันคืองูดึกดำบรรพ์แบบที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนเลย แล้วก็ได้ตั้งชื่อให้มันว่า Titano Boa ครับ ซึ่งไอ้คำว่าไททันเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอนึกออกได้ใช่ไหมว่ามันจะมีรากศัพท์มาจากคำว่าใหญ่มหึมาครับ โดยเจ้างูชนิดนี้นะครับมันจะเป็นสัตว์นักล่าที่มีวิธีการฆ่าเหยื่อเหมือนกับงูเหลือมแล้วก็อนาคอนดาในยุคปัจจุบันเลย ก็คือรัดเหยื่อจนกระดูกพรุนกระดูกแตกไปหลังจากนั้นก็ค่อยๆกระดุบกระดุบกรวบเข้าปากไปนะครับ ที่ว่ากันว่าแรงรัดของมันนะครับจะมีเยอะมากมหาศาลขนาดที่ว่าสามารถทำให้มันกินสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์กากๆธรรมดาได้ทั่วไป อย่างเช่นสัตว์นักล่าอย่างจระเข้หนังเหนียวหรือว่าเต่ากระดองแข็งนะครับ มันก็จะสามารถรัดให้เต่ากระดองแตกโป๊ะได้อย่างทันตาเห็นเลยครับ หรือบ้างก็ว่าเจ้างูชนิดนี้นะครับมันอาจจะสามารถรัดเจ้าไทแรนโนซอรัสได้อย่างสบายเลยคิดดูว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ว่าพวกมันสองตัวเนี่ยไม่เคยมาประจันหน้ากันมาก่อนเลย เนื่องจากว่าไอ้ยุคที่งูเนี่ยมันได้กำเนิดขึ้นมานะครับเจ้าไทแรนโนซอรัสเนี่ยมันได้สูญพันธุ์ไปก่อนหน้านั้นกว่าล้านปีแล้ว โดยความลับของการที่เจ้างูตัวนี้มันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ก็ว่ากันว่ามันเกิดมาจากหลากหลายปัจจัยที่ได้เอื้อในยุคโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เอ่ย อากาศที่ดีเอ่ย หรือว่าอาหารที่เพียบพร้อมในยุคโบราณเยี่ยงบุฟเฟ่เอ่ย แต่สิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ ก็คือเจ้างูตัวนี้เนี่ยมันได้ทำการฝ่ากฎแรงโน้มถ่วงครับทำให้ตัวมันสามารถใหญ่ขึ้นได้ ที่ถ้าหากใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ให้เราลองนึกภาพถึงปลาวาฬสีน้ำเงินในยุคปัจจุบันนะครับ ที่ว่ากันว่ามันจะเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกยุคนี้เลย เพราะเจ้าสองตัวนี้นะครับมันเป็นสัตว์ที่มีอะไรเหมือนๆกันครับ คือมันได้เจริญพันธุ์ในแนวราบแล้วก็เจริญอยู่ใต้น้ำไง มันก็เลยทำให้ร่างกายของสัตว์สองตัวนี้นะครับมันไม่ต้องขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงเยอะมาก เจ้าสัตว์สองตัวนี้ก็จะสามารถลอยน้ำได้แล้วก็ขยายตัวตามที่ต้องการใช่ไหม นอกจากนั้นไอการอาศัยอยู่ใต้น้ำของเจ้างูนี่นะครับก็ทำให้เจ้างูนี่เนี่ยสามารถหลบซุ่มกินเหยื่อได้ดีด้วย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากไง มันก็คงจะไม่มีอะไรที่มาอำพรางตัวมันได้ดีกว่าแหล่งน้ำขุ่นๆในเขตป่าร้อนชื้นที่มันอาศัยอยู่อีกแล้ว ซึ่งสาเหตุที่เจ้างูชนิดนี้มันได้สูญพันธุ์ไปนะครับ ก็ว่ากันว่ามันยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยนะ คือมันมีเพียงแค่การคาดการณ์ที่เป็นการสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ โดยว่ากันว่าในตอนนั้นเนี่ยโลกของเรานะครับอาจจะเข้าสู่ช่วงยุคน้ำแข็ง ก็เลยได้ทำให้อุณหภูมิของโลกตอนนั้นเนี่ยลดอย่างรวดเร็วครับ ที่ไอ้พวกงูที่มันอาศัยอยู่ตามเขตร้อนชื้นซึ่งชอบอากาศร้อนเนี่ยมันก็ทนสภาพอากาศไม่ไหวใช่ไหมแล้วก็ตายในที่สุดครับ ซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้ามากที่ทำให้มันตายไปเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็คงจะลำบากมากนะถ้าแบบเห็นเจ้างูพวกนี้มาป้วนเปี้ยนที่บ้าน คือปัจจุบันธรรมดาแค่มีไอ้เหลือมเนี่ยมามุดท่อส้วมเราเราก็ยังตกใจเลย แล้วนี่คิดดูถ้าไอ้งูยักษ์นี่มาพิเรนมุดส้วมมันไม่พุ่งขึ้นมาจนคนที่นั่งปังไส้อยู่นี่ดากแหกกันเลยเลย และนอกจากงูนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะกลัวกันก็คือหนูใช่ไหมครับที่ถึงแม้จะตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่บางคนพอเห็นแล้วนี่ก็ต้องกระโดดขึ้นเก้าอี้กันเลยแต่ถ้าว่าถ้าหากมาเจอกับเจ้าหนูตัวนี้แล้วก็แม้จะกระโดดขึ้นโต๊ะก็หนีมันไม่รอดครับกับเจ้า Phoberomys pattersoni หรือหนูควายครับคือชื่อไทยนี่แอดตั้งขึ้นเองนะ โดยเจ้าหนูตัวนี้นะครับมันจะมีอะไรที่คล้ายๆกับเจ้างู Titano Boa เลยคือมันจะครองตำแหน่งหนูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มาครับเพราะด้วยขนาดความยาวของตัวมันที่ปาไปกว่าสามเมตรแล้วก็น้ำหนักตัวมันที่อ้วนไปถึงแปดร้อยกิโลกรัมหรือถ้าจะเทียบภาพไปเห็นก็คือมันใหญ่แล้วก็หนักประมาณสุโคสุกระบือบ้านเราเนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่ามันเป็นสุโคสุกระบือที่มีหน้าตาเป็นหนูซึ่งลักษณะเด่นของมันนะครับก็คือฟันหน้าคู่ที่มีขนาดยาวมากกว่าหนึ่งไม้บรรทัดครับ ที่ก็ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่แทะเปลือกข้าวเปลือกไม้ธรรมดาเท่านั้นนะแต่มันยังสามารถทำอะไรหนักๆได้ด้วยครับเช่นกระเทาะเปลือกแข็งๆหรือว่ากระดูกของมนุษย์ได้อย่างสบายเลย แต่เพื่อนๆที่กลัวมันก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะถึงแม้ว่าฟันมันจะโหดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเจ้าหนูนี่นะครับมันก็ไม่ใช่สัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารครับดังนั้นมันคงไม่ไปทำร้ายใครหรอกถ้าหากว่าคนนั้นไม่ไปทำให้มันโมโหขึ้นก่อนนะ และอาหารที่ล่อตาล่อใจมันส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นพวกพืชผักใบที่มันมีกากมากกว่าเพราะว่าญาติๆที่ใกล้เคียงของมันในยุคนี้มากที่สุดนะครับก็คือเจ้าหนูตะเภาตัวเล็กๆนั่นเองแหมพอเห็นว่าเป็นหนูตะเภานี่น่ารักกันไปเลยใช่ไหมที่ในเวลาต่อมานะครับเขาก็ว่ากันว่าถ้าหากเจ้าหนูตะเภาดึกดำบรรพ์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้สูญพันธุ์ก็ว่ากันว่ามันได้พัฒนาตนให้ตัวเล็กลงเพื่อความอยู่รอดนะครับก่อนที่ชาวอเมริกาใต้เนี่ยจะรับมันมาเลี้ยงในชื่อของกินนี่ซิล่าครับแล้วก็ค้นพบว่าเนื้อมันอร่อยมากหลังจากนั้นก็จับมันมาย่างกินเป็นอาหารพื้นเมืองเลยอ้าวซะงั้น สัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวต่อมาครับ Pachypelodon หรือว่าโคตรพ่อช้างงาหอกแบนนะครับ ที่แอดเชื่อได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนไทยพอมาเห็นเจ้าสัตว์ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าคือมีใครเอาไอ้ลูกช้างบ้านเราเนี่ยไปเล่นตัดต่อกันซะจนพิเรนขนาดนั้นเพราะว่าหน้าตาของมันนะครับมันจะช่างคล้ายคลึงกับช้างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้มากเลยเพียงแต่ว่าไอ้ตรงงวงของมันนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะที่ดูค่อนข้างแปลกไปหน่อยครับคือจะมี double งวงมีงวงสองงวงซ้อนกันอยู่ด้านบนอันหนึ่งแล้วก็งวงด้านล่างอันหนึ่งแล้วไอ้งวงด้านล่างของมันนะครับมันก็เหมือนจะมีฟันใหญ่ๆสองซีกที่แบบเป็นคนฟันเหยินออกมาด้วยนะครับจนกระทั่งเราคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะมีสัตว์ชนิดไหนที่ฟันยืดน่าเกลียดออกมายาวขนาดนี้แล้วฟันจะไม่หักเหรอแล้วที่น่าสงสัยที่สุดเลยก็คือไอ้งวงล่างของมันที่มีลักษณะแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันจะงอกมาเพื่ออะไรเหรอคืออย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับในคลาสเรียนวิทยาศาสตร์ว่าเวลาสัตว์โลกมันจะวิวัฒนาการอะไรขึ้นมานะครับพวกอวัยวะต่างๆที่มันได้พัฒนามาเนี่ยมันก็ต้องมีประโยชน์ด้วยนั่นแหละครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็เลยได้มาพยายามศึกษาหากันต่อเกี่ยวกับช้างตัวนี้ครับว่าไอ้งวงข้างล่างมันเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไร ซึ่งตอนแรกนะครับที่เขามีการค้นพบกันในช่วงประมาณปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาก็ได้สันนิษฐานกันนะครับว่าเจ้าช้างงาแบนตัวนี้เนี่ยน่าจะมีอายุอยู่สักประมาณ แปดถึงยี่สิบ ล้านปีก่อนที่มนุษย์เรานะครับจะได้เป็นวุ้นซะอีกคือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายๆกับช้างยุคปัจจุบันครับอาศัยอยู่บริเวณเอเชียยุโรปแล้วก็แอฟริกาและที่มันมีฟันล่างยื่นๆออกมาเนี่ยก็น่าจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นพลั่วฮะในการขุดเจาะดินหาพวกหัวพืชหัวมันอะไรมากินหรือไม่นะครับก็ตีความกันว่าเจ้าช้างชนิดนี้เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่ตามโคลนตมครับแล้วก็ได้ใช้ฟันล่างของมันในการขุดน้ำโคลนขึ้นมาหาพวกซากเศษอะไรที่มันฝังอยู่ใต้โคลนเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าอีกแปดสิบปีให้หลังนะครับเขาก็มีการค้นพบว่าไอ้เรื่องที่เขาได้พูดมาในคราวที่แล้วเนี่ยมันผิดครับ เนื่องจากว่าฟันล่างหรือว่างาล่างของมันที่งอกออกมานะครับมันจะเป็นกระดูกที่มีความแข็งแรงมาก จึงอาจจะเป็นไปได้ครับว่ามันมีประโยชน์มากกว่าการใช้แค่เจาะโคลนเจาะดินแต่ทว่าใช้ในการตัดไม้ซุงเลยทีเดียวคือเคี้ยวไม้แข็งๆได้เลยนะครับ แล้วเราลองคิดดูสิขนาดท่อนซุงที่มันมีความแข็งอย่างนี้มันยังเคี้ยวได้นะครับเราก็ไม่ต้องนึกนะว่าถ้าหากมนุษย์เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันแล้วเจ้าช้างนี้เนี่ยเกิดโมโหขึ้นมานะครับมันจะสามารถเคี้ยวเราได้แหลกลานขนาดไหนคือเอาจริงๆแค่ปัจจุบันเวลาช้างมันโหดมันก็กระโดดเตะมนุษย์ยังไส้แตกเลยนะแล้วนี่ยิ่งมีฟันล่างอันทรงพลังขึ้นมาอีก เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าสาเหตุที่เจ้าช้างชนิดนี้เนี่ยมันได้สูญพันธุ์ไปเพราะอะไรนะครับ คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มีการคาดการณ์กันว่าโลกของเราในช่วงที่ช้างได้ใช้ชีวิตอยู่นะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพภูมิอากาศอย่างใหญ่หลวงครับ ก็คือในช่วงปลายของยุคไมโอซีนเนี่ยโลกเรานะครับจะมีอากาศที่มีความแห้งแล้งมากขึ้น จนทำให้พวกพืชผักที่ช้างแต่ละตัวจะสามารถกินได้เนี่ยมันแห้งตายกันไปครับและดังที่เรารู้กันว่าช้างแต่ละตัวมันก็ต้องกินเยอะใช่ไหมพออาหารมันมีน้อยแบบนี้มันก็หิวตายกันเป็นแถบครับส่งผลให้เจ้าช้างนี้เนี่ยมันได้สูญพันธุ์ไปเลย และสัตว์น่ากลัวตัวสุดท้ายครับโมซาซอรัสซึ่งการที่แอดได้รู้จักกับสัตว์ตัวนี้เนี่ยต้องขอบคุณจักรวาลหนังเรื่อง จูราสสิค World มากนะครับ คือมันจะมีฉากหนึ่งที่ทำให้แฟนหนังได้จดจำกันมากก็คือการกระโดดมางับเหยื่อของเจ้าสัตว์ชนิดนี้นี่แหละกลางสนามโชว์ครับทำให้ผู้คนได้อู้หูอู้หาแล้วก็อ้าปากค้างกันไปตามๆกันเลย โดยเจ้าโมซาซอรัสนี่นะครับถึงแม้ว่ามันจะดูลักษณะเป็นไดโนเสาร์ที่โหดร้ายนะแต่ถ้าว่าตามเทคนิคสายพันธุ์ของมันนะครับมันกลับมีเชื้อพันธุ์ที่คล้ายๆกับจิ้งจกกับตัวเฮ่มากกว่า หรือว่าพวกกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับโดยในการค้นพบฟอสซิลครั้งแรกของมันเนี่ยมันก็เป็นการค้นพบโดยบังเอิญครับจากหลุมหลบภัยของพวกดัชในเมืองแมสตริชครับทำให้เจ้าอสูรตัวนี้เนี่ยมีชื่อเล่นในตอนแรกว่าอสูรแห่งแมสตริชครับเพราะว่าผู้คนนี้เนี่ยยังไม่เข้าใจว่ามันคือตัวอะไรคือเอาจริงๆตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นปลาวาฬด้วยแหละเพียงแค่เป็นปลาวาฬที่ตัวใหญ่ผิดปกติ บวกกับว่าในช่วงนั้นเองนะครับมันก็เป็นช่วงสงครามด้วยที่ฝรั่งเศสนะครับเขาบุกมาตบชาวดัชก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคนมาสนใจอะไรกับซากฟอสซิลนี้นะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยเขาได้มีการนำเอาซากฟอสซิลนี้นะครับไปตรวจดูให้ละเอียดแล้วก็ค้นพบว่าเออมันไม่ใช่ซากของปลาวาฬนี่หว่าแต่ว่ามันเป็นซากที่มีลักษณะเหมือนตัวเฮ่มากกว่าเพราะว่าฟันของสัตว์ชนิดนี้นะครับจะมีลักษณะที่ต่างกับปลาวาฬใจดีอย่างสิ้นเชิงเลยคือปลาวาฬนะครับมันจะมีฟันเป็นแบบซี่ๆเอาไว้กรองพวกปลาหรือแพลงก์ตอนอะไรเข้าไปใช่ไหมแต่กลับกันครับเจ้าซากฟอสซิลนี้เนี่ยมันกลับมีฟันที่เป็นเหมือนเขี้ยวสัตว์ล่าเนื้อนะครับงองุ้มโค้งเข้าไปซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่ที่จะมีฟันแบบนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นพวกกิ้งก่าหรือว่าพวกมังกรโคโมโดอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่ามันเป็นมังกรโคโมโดหรือว่าสัตว์ที่มีตระกูลเป็นตัวเฮ่จริงๆเนี่ยทำไมมันถึงเป็นตัวเฮ่ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับปลาวาฬได้ล่ะครับคนเขาก็เลยสงสัยกันนะครับเนื่องจากว่าอายุนั้นเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าผู้คนนะครับจะยังไม่ค่อยรู้จักสิ่งที่เรียกว่าไดโนเสาร์กันมากมายหรอกพอไปเจออะไรแปลกประหลาดแบบนี้นะครับก็คิดว่ามันเป็นเพียงแค่สัตว์ในตำนานเท่านั้นเอง ซึ่งต่อมาเมื่อเรื่องไดโนเสาร์สูญพันธุ์อะไรแบบนี้ได้มาเป็นความรู้ขึ้นนะครับพวกเขาก็เพิ่งมาถึงบางอ้อทีหลังว่าอ๋อไอสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ใต้น้ำที่ได้สูญพันธุ์ไปนานแล้วเองหลังจากนั้นก็เลยได้ตั้งชื่อให้เจ้าตัวนี้ว่าโมซาซอรัสครับตามชื่อของแม่น้ำมิวส์หนึ่งในแหล่งที่มันได้ถูกค้นพบขึ้นมานั่นเอง โดยว่ากันว่าเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้นะครับมันจะเคยใช้ชีวิตอยู่ในช่วงปลายของยุคครีเทเชียสครับหรือประมาณ หกสิบ หกถึงแปดสิบ ล้านกว่าปีที่แล้วนู่นน่ะเป็นสัตว์ที่มีความใหญ่พอๆกับงู Titano Boa ไอตัวแรกที่แอดได้เล่าไปเลยนะ หรือว่ากันว่าอาจจะใหญ่ยาวมากกว่ารถทัวร์ใหญ่ๆหนึ่งคันก็ได้นะครับ ที่ถิ่นอาศัยของเจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในเมืองแถบๆที่ชาวดัชเขาอยู่นะครับ แต่ถ้าว่าพอค้นพบไปค้นพบมาเนี่ยก็กลับรู้ว่าสัตว์ชนิดนี้นะครับมันได้อาศัยอยู่ทุกที่ทั่วมหาสมุทรทั่วโลกเลยตั้งแต่ขั้วโลกเหนือยันขั้วโลกใต้ครับจนทำให้อาจจะเรียกได้ว่ามันนะครับเคยเป็นสัตว์ที่เป็นเจ้าทะเลมาก่อนเลยก็ได้ เนื่องจากความดุร้ายที่มันมีนะครับกินทุกอย่างไม่เลือกหน้าด้วย เพราะในหลายๆฟอสซิลที่เขาได้มีการไปขุดค้นพบมานะครับเขาก็มีการสำรวจลงในพุงของเจ้าสัตว์ประหลาดนะแล้วก็พบว่าในท้องของมันนะครับมันได้กินทุกอย่างเลยตั้งแต่หอยแอมโมไนต์เล็กๆกุ้งปูปลากระดองเต่าแข็งๆจระเข้นกทะเลปลาฉลามหรือแม้กระทั่งโคตรพ่อไดโนเสาร์อย่างเพลซิโอซอรัสนะครับพี่แกก็เขมือบมาหมดแล้ว จนกระทั่งเราอาจจะเรียกได้ว่าสิ่งที่มันยังไม่ได้กินอย่างเดียวนะครับก็คงจะเป็นแค่มนุษย์กระมังครับเพราะว่ามันดันมาสูญพันธุ์จากโลกไปเสียก่อนที่มนุษย์จะเกิดขึ้นมาไงโชคดีไปซึ่งสาเหตุที่มันได้สูญพันธุ์ไปนะครับก็ว่ากันว่าในช่วงปลายยุคคริเทเชียสนี้เนี่ยมันก็เกิดอุกกาบาตอันใหญ่ขึ้นมาพุ่งเข้ามาชนโลกครับที่ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมเพียงแค่อุกกาบาตมันได้ชนโลกไดโนเสาร์ถึงได้สูญพันธุ์เกลี้ยงไปแบบนี้นะครับแอดก็เคยมีทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วกับคลิปเพราะเหตุนี้เองไดโนเสาร์ถึงได้ตายหมดโลกสามารถเข้าไปฟังกันได้ในลิงก์ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย